วันนี้เรามาดูห้องดีๆ ในโครงการลุมพินี เพลส พระราม 9 รัชดา ลุมพินี เพลส พระราม 9 รัชดา เป็นโครงการที่น่าอยู่อาศัย อยู่ในทำเลที่ดีเดินทางสะดวก ใกล้ MRT สถานีพระราม 9 เพียง 700 เมตร ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัช ทางโครงการมีรถบริการสำหรับเดินทางไปยังสถานีรถไฟฟ้า MRT เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้อาศัยในภายในโครงการ รวมทั้งสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่อาศัย ห้องนี้มีพื้นที่รวม 36.05 ตารางเมตร อยู่ชั้นที่ 8 อาคารบี ซึ่งเป็นอาคารเดียวในโครงการที่มีความสูง 30 ชั้น สูงที่สุดภายในโครงการ ห้องนี้ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม สภาพดี มีเครื่องปรับอากาศ 2 ชุด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ด้านนอกของห้องนอน มีระเบียงเพื่อรับชมทัศนียภาพภายนอก วิวไม่บล็อก พร้อมผ้าม่านอย่างดี ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง Built-in พร้อมเตียงและโต๊ะหัวเตียงทั้งสองข้าง บริเวณนั่งพักผ่อนติดตั้งชุดวางทีวี ตู้เก็บรองเท้า และตู้เก็บของ Built-in ลายไม้ ห้องครัวมีชุดเฟอร์นิเจอร์ Built-in จากทางโครงการ กั้นด้วยกระจก ป้องกันกลิ่นรบกวนออกไปด้านนอก ด้านนอกมีระเบียงซึ่งจัดเตรียมระบบท่อและระบบน้ำดี เตรียมพร้อมสำหรับการวางเครื่องซักผ้า ห้องน้ำกั้นด้วยกระจก แบ่งเป็นส่วนเปียกส่วนแห้ง พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น และใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ ผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ ห้องสวยแต่งดี สภาพดี มุมดี วิวดี ในราคาดีๆแบบนี้ ต้องห้องในโครงการลุมพินี เพลส พระราม 9 รัชดาห้องนี้เท่านั้น